เวลาประมาณ8นาทีนะฮะพรุ่งนี้บ่าย2นะฮะติดตามกันเลยนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับเกาะติดเรื่องนี้นะครับเมื่อสักครู่เราคุยกันในฉากทัศน์ที่ว่าสมมุติว่าแต่ต้องให้ความเป็นธรรมท่านแพทองธารท่านนายกก่อนนะฮะท่านก็ชี้แจงตามกระบวนการขั้นตอนแล้วนะครับ ถ้ารอดหรือไม่รอดถ้าจะต้องไปยุบสภาหรือว่าเลือกนายกใหม่ก็ว่าแต่สมมุตินะฮะถ้าท่านนายกรอดแล้วก็ทำงานต่อ ทั้งสองท่านอาจารย์สุขุมหรืออาจารย์สุวิชาก็มองว่าจะหนักด้วยซ้ำจะหนักมากๆด้วย
ครับ
มันจะหนักจะไปต่อได้ไหมจนกว่าจะแบบครบวาระ4 ปีของสภาทำงาน
ผมไม่เคยเห็นนายกตกต่ำขนาดนี้นะ เราอยู่ได้ เพราะนั้นตรงนี้ ผมว่า กลับมาต้องสัญญากันแล้วจะลาออกเมื่อไหร่หรือจะยุบสภาเมื่อไหร่หมายความว่าอำนาจตัดสินใจอยู่ที่นายกแล้ว นายกจะเป็นเป้านะ
ไม่สามารถทำงานไปเฉยๆเรื่อยๆผลักดันนโยบายอะไร
อาจจะบอกทำงานแล้วอาจจะ ดูไม่ผมว่าคนไม่ให้โอกาสแล้ว
อาจารย์มอง
ไม่มีทางครับ
วิกฤตศรัทธาอย่างเงี้ยเหรอ
<coughs> ไปต่อยากมาก ไปต่อยากมาก แล้วผมเชื่อว่าไอ้พรรคร่วมรัฐบาลเนาะ
ครับ
เขาก็ดูทางออกทางหนีที่ไล่เป็น ถ้าเขาเห็นว่า ไปต่อแล้วมันไปไม่ได้จริงๆผมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็ตัดสินใจไม่ร่วม ไม่ต้องยากอะไรก็เดี๋ยวต้องสังเกตดูดิตอนเนี้ย
สักพักเดียวออก
เวลาอยู่ในสภาแค่นับองค์ประชุมก็หาสสรัฐบาลก็ไม่เจอแล้วอ่ะ เกิดเขาไม่ยกมือให้สัก
เรื่องเดียว
นโยบายกฎหมายก็เรียบร้อยแล้วอ่ะ
หรือขอถอนไปสักพักหนึ่งมียุ่งเหมือนกันนะเพราะตัวเลขตอนนี้ปริ่มน้ำมาก
ก็เรียบร้อยแล้วแค่นั้นก็จบแล้ว ใช่ไหมครับคำถามคือว่าที่มีข่าวว่างูเห่าที่ซื้อที่อยู่กับสีนู้นสีนี้ในฝ่ายค้านเนี่ย ผมว่าดีไม่ดีตอนนี้งูเห่าก็ไม่อยากเลื้อยเข้าเหมือนกัน
คือผมมองดูนะ
ครับ
คือผมว่า ทันทีสมมติผ่านนะ พรรคร่วมรัฐบาลน่ะจะเป็นคนยื่นให้นายกพูดมาก่อนเลยเพื่อจะรักษารัฐบาลให้อยู่ได้ชั่วคราวเนี่ย ว่าจะยุบสภาหรือลาออกเมื่อไหร่
คือมีไทม์ไลน์มา
ต้องมีไทม์ไลน์แล้ว
เพราะอาจารย์มองว่าด้วยวิกฤตศรัทธาต่างๆจากคลิปเสียงเนี่ยสืบเนื่องมา
ครับ
คือมันไม่สามารถประคองไปจนครบวาระได้แน่ๆนโยบายต่างๆมันก็
ครับ ครับครับ
การผลักดันต่างๆมันก็ยังไม่ได้สำเร็จ
ก็คุณต้องไม่ลืมนะ
ใช่ไหม
นายกโดนเยอะฝึกแขวนเนี่ยนะ หุ้นขึ้นนะ ถ้านายกลาออกเนี่ย หุ้นอาจจะขึ้นอีกนะ
ก็ คนไทยก็อาจจะต้อง ดูสถานการณ์ทางการเมืองในช่วง 3-4 วันนี้ไปอีกแบบเข้มข้นนะ
ครับผมว่าเรื่องสนุกเอาแบบมันจะพูดเรื่องสนุกไม่ได้จะหาว่าเราให้นั้น
ฮะ ครับ
เรื่องที่น่าสนใจต้องติดตาม
ครับ
หลังจากศาลตัดสิน
คืออะไรฮะอาจารย์
ไม่ว่าผลจะออกว่าให้รอดหรือไม่รอดคำถามคือหลังจากนี้เราจะเดินกันยังไง
หมายถึงการเมืองหรือคนไทยหรือการเมืองไทยพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะ
การเมืองเราจะเดินกันยังไงเราจะไปต่อกันยังไงใช่ ทุกต้องทุกพรรคเลยจะตัดสินใจยังไงแล้วการเมืองจะเดินต่อกันยังไงเพราะเราดูเราเห็นภาพแล้วว่า
ครับ
นายกเนี่ยไปต่อลำบากมาก คำถามคืออะถ้าพรรคร่วมเราบอกเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอุ้มกันต่อไป มีหลายหลายนโยบายเรายังไม่ทำกันเราต้องไปกันต่อโอเค เรือมันรั่วแล้วคุณอยากนั่งในเรือที่รั่วแล้ว โดยมีกัปตันเรือที่เรียกว่า มีใบอนุญาตที่ยังไงนะ ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับ
ครับ
มาขับเรือต่อหรือเปล่าแล้วเรือมันก็รั่วอยู่เรื่อยๆอ่ะ ถ้าอยากนั่งอยู่กับเรือลำนี้ไปก็ไปก็เดี๋ยวก็จมไปพร้อมกันทั้งหมด หรือ จะตัดสินใจว่า ไปบีบเขาเรียกอะไรครับลูกเรือปฏิวัติ คนขับเรือ ว่า นั้นก็เปลี่ยนคนขับแล้วกัน
แล้วเป็นขั้วเดิมไหม
ถ้าเปลี่ยนคนขับอาจจะเป็นขั้วเดิมแล้วคุยกันซึ่งที่ผมมองนะมองตรงที่ผมมองว่าโอกาสที่เป็นไปได้สูงมากที่สุดแล้วจะอยู่ในระยะไม่ยาว
ครับ
นะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้มากเลยคือคุณพีรพันธ์ แม้ว่าคุณพีรพันธ์กำลังจะเผชิญปัญหา
อืม
ที่ไปข่าวว่าปวชก็จะเตรียมตัวเล่นงานในเรื่องแจกถุงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
แจกถุง
ยังชีพ
หาเสียง
นะครับนะ ผมว่า คุณพีรพันธ์เนี่ยหนึ่ง คุยกับคุณทักษิณได้รู้เรื่อง แม้ว่าไม่สามารถควบคุมได้
อืม
สอง ก็อาจจะเป็นการคุยว่าเมื่อถึงเวลาแล้วกี่เดือนก็ว่ากันไปแล้วจากนั้นก็ยุบสภาไป
อืม
หลังจากสมมติมีคนจะเตรียมจะฟ้องคุณพีรพันธ์
ครับ
รู้แล้วเขาจะยื่นแล้วก็ยุบแล้วก็เลือกตั้งใหม่
อืม
เพราะผมคือตอนนี้โอเคแม้ว่าเรามีจะข่าวลือนะว่าลุงตู่จะกลับมา ว่ามีคนเตรียมจะหนุนลุงตู่กลับมาไงก็ตามนะ
ครับ
แต่ลึกๆในใจของผมนะ ผมเชื่อว่าแกก็ไม่กลับ
อาจารย์ว่าลุงตู่จะกลับมาไหม
ไม่กลับ
ไม่กลับมาเป็นนายกอีกสักรอบอะไรอย่างเงี้ยเหลือโควต้าอีก2 ปีนะอาจารย์
ผมว่าไม่กลับ ไม่กลับ
ไม่มีเรือแปะแล้ว
ไม่พอถึงเวลานี้ผมว่าท่านรู้แล้วว่าความสุขคืออะไร
ความสุขคืออะไรอาจารย์
ครับ นะ
ความสุขคือไม่ยุ่งกับการเมืองอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็คืออยู่ในตำแหน่งนี้มันไปถึงตรงนั้นแล้วจะลงมาทำไม
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดขั้วเดิมต้องประคองกันไปเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าไม่ใช่คุณแพทองธารคือใคร
อะไรนะ อะไรนะ
ถ้าขั้วต้องประคองกันไปในขั้วเดิมเนี่ยแต่ไม่ใช่คุณแพทองธารอาจารย์มองว่าใครเหมาะสมสุดในสถานการณ์อย่างนี้
ผมตอนนี้ผมเชื่อทักษิณเลย ว่า ถ้าไม่ใช่แพทองธารก็ต้อง ชัยศิริ
ชัยเกษม
ชัยเกษม
โทษชัยเกษม
แต่มันจะ
นี่ขนาดจำชื่อจำผิดเลย
แต่จะไปไหวเหรอคุณ
อะไรนะ
ในสถานการณ์ประคองไปด้วยคุณชัยเกษม
เขาไม่ให้ไป ผมว่าจะจบยุบสภาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อาจารย์ในมุมมองอาจารย์จะมองว่ามันจะไปจบที่ยุบสภาถ้ารอดนะจะไปจบที่ยุบสภา
ถ้าไม่รอดก็เหมือนกัน คือถ้าไม่รอดเขาก็จะเอาชัยศิริขึ้นแต่พรรคร่วมไม่เอาด้วย
ชัยเกษมชัยเกษม
ไอ้โทษเอาแล้วชัยเกษม
แต่พรรคร่วมก็ไม่เอา
ไม่เอาด้วย
ก็ต้องไปโหวตกันไม่ผ่านแล้วก็
ยุบสภา เพราะว่าตั้งแต่เขาปัดไม่ให้มติของโทษไม่ให้บันทึกความเห็นของเลขา ว่า รักษาการยุบไม่ได้
แต่การเมืองไทยมันก็จะ มีเรื่องให้ต้องคุยไปทีละเปราะทีละเปราะใช่ไหมสมมุติถ้าเป็นเรื่องยุบสภาก็ต้องไปคุยว่าอำนาจรักษาการนายกอย่างคุณภูมิธรรมยุบได้ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาไม่คุยไงเขาบอกเขายุบได้แล้ว
เขาเชื่อว่ารักษาการนายกสามารถยุบได้
เขาเชื่อว่าเขายุบได้
เขารู้สึกเหมือนอาจารย์วิษณุนะที่เคยพูดไว้
อาจารย์วิษณุเป็นคนยืนยัน
ใช่ฮะอาจารย์วิษณุเครืองามเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
ครับ ไม่เป็นไรเอาคุณมีชัยออกมาอีกที
<laughs> แกคงไม่มาแล้วมั้ง
แต่คนคิดถึงแกเยอะนะอาจารย์มีชัยเนี่ยใช่ไหม
ก็เจ้าของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อายุเท่าอาจารย์ไหมอาจารย์มีชัย
อะไรนะ อายุมากกว่า
อายุมากกว่าใช่ไหมฮะ
มากกว่า
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้ทราบกันแล้วนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่า สุดท้ายแล้วมติของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมายังไงนะทีนี้จะได้วิเคราะห์กันแบบไม่ต้องท่าหรือสมมุติละ
ครับ
อันนี้คือการวิเคราะห์ในเชิงของการเมืองว่าจะออกมาแบบไหนยังไงและฉากทัศน์จะเป็นยังไงพรุ่งนี้ท่านผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีตั้งแต่บ่าย 2นะฮะบ่าย 3ศาลนั่นนัดฟังคำวินิจฉัยเนี่ยนะฮะอ่านคำวินิจฉัยก็จะได้ฟังพร้อมกันนะครับ อาจารย์ถ้า ฟันธงกันหน่อยไหมอาจารย์ฟันธงไหม
ผ่านไง
รอดนะ
รอด
ฟันธงว่ารอดเลยนะอาจารย์ไม่กลัวธงหัก
เชื่อกำลังภายใน
อาจารย์สุวิชา
ผมฟันธงไม่รอด
ไม่รอดอ้าว
ผมเชื่อแรงกดดันจากข้างนอก
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันนะครับแล้วการเมืองไทยก็มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก็คงจะต้องไปเกาะติดกันต่อเดี๋ยวคงต้องได้เชิญอาจารย์สุขุมอาจารย์สุวิชามาพูดคุยกันต่ออีกนั่นแหละนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับพรุ่งนี้บ่าย 2เจอกันนะครับท่านผู้ชมครับทั้งทีวีแล้วก็ออนไลน์นะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ วันนี้หมดเวลานะฮะพรุ่งนี้พบกันบ่าย 2นะครับท่านผู้ชมครับ รายการของไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐทางออนไลน์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ